อันนี้ใบสมัครผมครับ
คุณเรียนไม่จบแบบเนี้ย ผมจะรับคุณได้ไง คุณมีอะไรมายืนยันเหรอว่าคุณทำมันได้อะ
เอ่อผมเชื่อครับ ผมเชื่อนะว่าผมทำได้ เอ่อผมมีรูปภาพตอนที่ผมเคยทำงานด้วยนะครับ
พอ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 ผมไม่อยากเห็นหรอก เอางี้นะ ผมขอไม่รับคุณแล้วกัน เชิญครับ เชิญ
คุณไม่มีใบปริญญา ไม่มีวุฒิการศึกษา มีแค่ความสามารถ คุณจะไปสมัครงาน ก็ไม่มีใครรับ
ไม่รับ
ไม่รับค่ะ
ไม่รับอะ
ไม่รับครับ
ไม่ได้จริงๆค่ะ
ไม่รับค่ะ
ไม่เอา ไม่อะ
ไม่รับเว้ย
นี่เอกสารครับ
เดี๋ยวก่อนลื้อ ลื้อลงไปสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ เมื่อลื้อผ่านค่อยมาหาอั๊ว
เพราะที่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเชื่อว่า หนทางความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับวุฒิการศึกษาเพียงอย่างเดียว สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพจึงพร้อมที่จะยกระดับความรู้ความสามารถ และยังสร้างโอกาส สร้างความได้เปรียบในอาชีพ เพื่อคุณทุกคนเป็นกำลังคนที่มีคุณภาพในประเทศต่อไป